สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าถึงการลงพื้นที่เขตดินแดงนะครับ ก็คือที่ผมไปหลักๆก็จะมีสนามกีฬาไทยญี่ปุ่น ศาลาว่าการกรุงเทพเขตดินแดงนะครับศาลาว่าการกรุงเทพ2แล้วก็ สามเหลี่ยม ดินแดงนะครับ แยกสามเหลี่ยมดินแดง อย่างแรกผมไปด้วยวิธี นั่ง BTS ไปนะครับ แล้วก็นั่งวินต่อเข้ามาที่ สนามกีฬาครับ นี่คือสนามกีฬา ไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ ก็คือวันนั้นที่ไปก็มีการแข่งกีฬาอยู่พอดีครับ เขาเรียกว่ากีฬา ฮอกกี้ไม้ครับ ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่า คนเล่นเยอะมาก เป็นกีฬาที่ใช้ไม้ ยาวๆเหมือนค้อนครับ แล้วก็ลูกก็เป็นลูกไม้กลมๆ เขาก็ตีกันอยู่ในสนาม ที่แดดร้อนๆ ผมก็ หาตรงที่มีหลังคา มีร่มไปนั่งดูนะครับ ก็คือสนามกีฬา รอบๆสนามกีฬาก็มีคนมาออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ที่ที่ดูน่าสนใจที่หนึ่งก็คือฟิตเนสของดินแดงที่อยู่ใต้ สนามกีฬานะครับ อุปกรณ์กีฬาก็จะเป็นแบบว่า ไม่ได้แบบว่าเหมือนในฟิตเนส ในห้างดังๆนะครับ แต่ก็มีคนมาใช้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีลู่วิ่งในสนามที่เป็นสีฟ้า เก้าอี้สีฟ้านะครับ ตัดกับ หญ้าสีเขียว แล้วก็ขอบสนามก็ทาเป็นสีเขียว ข้างหลังก็จะเห็นวิวเป็น ตึกศาลาว่าการกรุงเทพ2นะครับ มีทิวสนปลูกอยู่รอบๆบริเวณสนามกีฬานะครับ ให้ฟีลสีเขียวสวยงามมาก ที่ที่สองนะครับ เดินถัดมาอีกนิดนึงก็คือศาลาว่าการกรุงเทพ2อันนี้จะเป็น ศาลาว่าการกรุงเทพ ที่ มีข่าวว่าผู้ว่าจะย้ายจาก เสาชิงช้านะครับ มา อยู่ที่นี่แทน ก็คือกว้างขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ก็ ผมอ่านจากข่าวมาก็คือ ใช้เวลาสร้างนานมาก 24 ปี ผ่านมือผู้ว่าหลายคนแล้วก็ไม่รู้ว่าช้าเพราะอะไร เปลี่ยนแปลงยังไง อันนี้ผมไม่ทราบข้างใน แต่ว่ารูปแบบของที่นี่คือ เป็นเอกลักษณ์มาก เพราะว่าเป็น จั่วสามเหลี่ยม ผมว่ากระจกข้างหน้าน่าจะได้ แรงบันดาลใจมาจากลายไทย ลายกระหนกอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็น ตึกที่สร้างขึ้นมาใหม่ ตึกสูงนะครับ ข้างล่างเป็นอิฐสีแดง ถัดมานะครับ อันนี้ก็เดินมาไกลไกลนิดนึงนะครับ เป็นแยกสามเหลี่ยมดินแดงครับ แยกนี้ก็ ถ้าที่เห็นข่าว เยอะๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องม็อบนะครับ ก็ปี 52 ก็เป็นม็อบ ของนปช.เสื้อแดงนะครับ ที่มาชุมนุมกันแล้วก็โดนทหาร ใช้แก๊สน้ำตา ที่นี่นะครับ แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นปี 64 ที่ กลุ่ม ทะลุแก๊สนะครับ ที่ เดินทางผ่านตรงนี้นะครับแล้วเพื่อจะไปที่ บ้านของ พลเอกประยุทธ์นะครับ แต่ก็โดน สกัดตั้งแต่ แยกดินแดงด้วยแก๊สน้ำตา เหมือนเดิมครับ ก็คือแยกนี้ก็จะเป็นแยก ที่เป็นจุดตัดของถนนราชวิถีราชปรารภแล้วก็ถนนดินแดงนะครับ ตัดกันจุดนี้เป็น รูปทรงสามเหลี่ยมพอดีนะครับ แล้วก็ แยกนี้ก็จะมี รถแบบว่า เยอะมากเลยนะครับ มี ตึก มีผู้คน แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น จากจุดนี้ จากเหตุการณ์จากที่แยกสามเหลี่ยมดินแดงนะครับ ก็คือ ผมก็เอาเป็นแนวคิดหลักของคอนเซปต์ของงานนี้ก็คือความแบบว่า ความแตกต่างของแยกที่มารวมกัน แล้วก็ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นก็คือการที่มีการใช้แก๊สน้ำตานะครับ ก็คือ เพื่อสลายชุมนุม สกัด ความคิดของ ผู้คนนะครับ ปิดตาปิดปาก ปิดจมูก ปิดหู จากแก๊สน้ำตา จากแก๊สน้ำตาครับประชาชนก็ ใส่หน้ากากกันแก๊ส ผมก็เอาคอนเซปต์นี้ยกมาเป็นคอนเซปต์หลักของงานชิ้นนี้นะครับ ขอบคุณครับ